เพราะความสงบนั้นเราต้องปฏิบัติเอง มีเงิน100 ล้านก็ซื้อความสงบไม่ได้ ต้องปฏิบัติเองเท่านั้น ตัวนี้ไม่ธรรมดาความสงบนั้นต้องทำเอง อยากได้ต้องทำเอง แต่จิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลนั้น มันก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในใจก็ต้องปฏิบัติเองเหมือนกัน แต่ความรู้สึก ที่มีความรักความเมตตาความสงสาร ก็เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ก็ต้องปฏิบัติเองเช่นเดียวกัน ความรักความเมตตาความสงสาร เป็น เรียกว่าโลโกปัตถัมภิกาเมตตา เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก โลกนี้รอดได้เพราะเมตตา ถ้าพระพุทธองค์ไม่ทรงเมตตาพวกเราก็คงไม่มาสั่งสอนพวกเราเนาะ ความเมตตาได้มีอยู่ที่จิตเรา ตรงกันข้าม ความวุ่นวี่วุ่นวาย ก็มีอยู่ในจิตเรา ความโหดเหี้ยมทารุณ ก็มีอยู่ในจิตเรา ความโลภความโกรธความเกลียดความอิจฉาพยาบาทก็มีอยู่ในจิตเรา เห็นไหม ความโลภโมโทสันก็มีอยู่ในจิตเรา เพราะมันมีอยู่ทั้งสองอย่าง เราจึงจำเป็นต้องปฏิบัติ เพราะมีความโลภความโกรธความเกลียดความอิจฉาพยาบาทความเร่าร้อนความเป็นทุกข์ ย่อมเกิดขึ้นที่ใจเรา ใช่ไหมล่ะ เราไม่อยากให้มันเกิดแต่มันก็เกิด ไม่อยากจะเกลียดเขาแต่มันก็เกลียด ไม่อยากจะอิจฉาเขาแต่มันก็อิจฉาเพราะโลภะเป็นมูล โลภะเป็นเหตุ เพราะตาหูจมูกลิ้น กาย ทำงานอยู่ สลายตนะทั้ง หก สัมผัสอยู่ทำงานอยู่ตาก็ไม่ได้บอดหูก็ไม่ได้หนวก จมูกก็ยังได้กลิ่นลิ้นก็ยังรู้รส กายก็ยังสัมผัสถูกต้องอยู่ไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ใจก็ยังสัมผัสรู้เรื่องเย็นร้อนอ่อนแข็งพอใจไม่พอใจดีใจเสียใจชอบไม่ชอบ ก็ยังรู้สึกอยู่ เพราะการทำงานของขันธ์ห้ายังทำงานอยู่ เราก็เลย ต้องมาศึกษา มาเรียนรู้ ร่างกายของตัวเองมาเรียนรู้ เวทนาคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตัวเองที่เกิดขึ้นกับจิตใจของตัวเอง มาดูภายในจิต ว่ามันคิดเป็นบุญเป็นอย่างไรคิดเป็นบาปเป็นอย่างไรคิดเมตตาเป็นอย่างไรคิดความโกรธเป็นอย่างไรคิดโมโหโทโส บาปอกุศลเป็นอย่างไรคิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอย่างไร เราก็เลยต้องมาดู แต่ถ้าเราไม่ได้ดูนะ ถ้าเราปล่อยตามสัญชาตญาณเราไม่ได้ปฏิบัติเราไม่ได้ดู เห็นไหม ตั้งแต่ก่อนเราไม่เคยปฏิบัติใช่ไหมล่ะ เวลาโกรธสุดๆเลย เวลาโมโห สุดๆเลย ดีไม่ฆ่าตัวตายเนาะ ถ้าได้เกลียดใคร3 วัน 3 คืนก็ยังไม่หายจะโกรธใดโกรธใคร3 วัน 3 คืนก็ยังไม่หายใช่ไหมล่ะ แต่เรามาปฏิบัติแล้ว มันหายเร็วขึ้นไหม ความพยาบาท มันหายเร็วขึ้นไหม สั้นลงไปไหม ทุกข์ก็ทุกข์ไม่นานใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนเราไม่ปฏิบัติเนี่ยโอ้ทุกข์มันทุกข์นานโกรธมันโกรธนานเกลียดมันเกลียดนานเดี๋ยวนี้ เรามาฝึกทำใจให้เป็นบุญเห็นไหมแผ่เมตตา สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาทำใจให้ดีเกิดก่อนนอนทุกคืนตื่นนอนทุกเช้า ไหว้พระ สวดมนต์ สมาทานศีลงดเว้นจากบาป5 ประการเห็นไหม และก็ หุงหาอาหารทำบุญตักบาตรตอนเช้า จิตมันคิดแต่เรื่องดีตลอดเนี่ยนะ อาตมาถึงยอมรับว่ากุศโลบายของคนโบราณทำไมถึงยอดเยี่ยมจริงๆ